ละครสั้น FC เรื่อง เข้าค่ายลูกเสือแล้วเจอผีจะเป็นยังไงไปชมกันเลย อาจารย์ทำไมตามมาช้าเนี่ย ใครคืออาจารย์เนี่ยลืมแล้ว เจอฉันไหมเนี่ย เธอเจออาจารย์ไหม เธอก็เดินนำหน้าเพื่อน ผมนี่นะต้องมาเดินนำหน้าเพื่อนเนี่ยทุกอาจารย์ ทำไมมันมาเข้าทำไมวันแรกทำไมต้องมาเข้า มาเดินทางไกลมีคนทำไมพวกเราไปเดินทางไกลแล้วเข้าค่ายลูกเสือเราต้องไปเดินทางไกลอีกอะแล้วไปนอนอยู่ที่ ป่าอีก หนูไม่เอาอ่ะอาจารย์ มีไม้พองไหม มีครับมีค่ะ อาจารย์ทำไมวิ่งช้าขนาดนั้นเนี่ยเธอวิ่งไปก่อนเลยไม่ต้องรอหรอก นี่ จีจี้เธอ เอาปืนมาทำไม ผมลืมไม้พอง เธอลืมไม้พองบอก ละครสั้น FC เรื่องไม่วิ พูดไปแล้วนี่ ไว้ทุกคนพูดไม้ นี่เหรอ ฐานแรก โอ๊ย มึงกูจะทำไมอ่ะ กูกลัวสะพานเนี้ยเอ้ยมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูเป็นคนแรกเอง โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ย ช่วยกูด้วยโอ๊ย อีผู้หญิงผีบ้า อีนี่มันตกอีกแล้วกูต้องขี้เกียจช่วยมึง โอ๊ย มึงก็ขึ้นเอง ทำไมมึงไม่ขึ้นเองวะไอ้ชาย อีนมยาน เอาแล้วอาจารย์หายไปไหนอะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อาจารย์ให้แผนที่มา พวกเราต้องเดินไปต่อ พวกมึงขึ้นมา พวกมึงขึ้นมาเร็วๆ ตอนไหนจะขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย ตกทำไมอ่ะ เฮ้ย ยุ่งยากอีกแล้ว มึงก็จูงมืออีนั่นเลยนะ มึงมานี่ เดี๋ยวกูอุ้มมึงเอง ส่วนอีนี่มึงก็มา เดี๋ยว พวกเราต้อง ตามหาอาจารย์ให้เจอ พวกเราสู้ๆขึ้น เดี๋ยว มึงไม่พากูขึ้นด้วย เฮ้ย มึงก็อีนั่นมึงไม่ขึ้นมา ทำไมมึงไม่ช่วยอุ้มอีนั่นล่ะเอ้ย กู <laughs> หนัก เฮ้ย มึงหายไปไหนเนี่ย อีนี่ โอ๊ย พวกเราต้องตามหาอาจารย์ให้เจอ ขาที่สองนี้เนี่ยนะ อีนี่ ตกอีกแล้ว มึงไปไหน อีหานี่ รำคาญตีนมึงแล้ว ตีนมึงจะกวนตีนกู มึงจะหนีกูกวนตีนเพื่อ มึงกลัวหอคอยเหรอ ใช่ คุณมา เร็วทุกคน คิดแคท คิดแคทเร็วเร็วมึงอุ้มกับอีนั่นอยู่ เฮ้ย คิดแคท มึงอุ้มอะไรอ่ะ กูอุ้มโมจิอยู่เนี่ย เฮ้ย มึงอุ้มอีโมจิมาทำไม โมจิ มึงไหวไหม เฮ้ย พวกเราต้องหา มึงนี่ วิ่งหนีกูทำไมเนี่ย จะวิ่งหนีกูเพื่อตีน มึงเหรอ นี่เหรอหอคอยที่พวกเราต้องอยู่ เอ๊ะน่าจะใช่นะ มึง อะไร กูไม่ เคยเห็นหอคอยสูงๆแบบนี้มาก่อนเลย มึงไปกลุ่มแรกเลย เออกระโดดตึก มีสลิงไหมอ่ะ มึง สู้สู้แค่เรากระโดดตึกได้ อาจารย์จะให้คะแนนเรา พวกเราจะกล้าไหมเนี่ย กูจะกล้าไหมอ่ะ มึง กูต้องทำยังไงอ่ะ กูจะทำยังไงวะ โอ้ยมึงกูไม่ไหวอ่ะเออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ผู้หญิงก็ต้องสู้สู้ด้วย กูต้องกระโดดไปถึงน้องวันนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวกูไปก่อนนะ กูต้องกระโดดตึกนี่เนี่ยนะ ไม่เอาเลยมึง กูจะผลักมึงให้ เป่ายิงฉุบก่อน ใครแพ้คนนั้นไปก่อน ใครชนะก็ไปคนสุดท้าย เป่ายิงฉุก ฉุก ฉุก มึงแพ้ กูชนะว้ายว้ายมึงกระโดดตึกนี่นะเอ้ยมันมีรถสลิงอยู่ เอ้ยสลิง หลายวินาทีต่อมา พวกมึง มาได้แล้วเหรอ มาได้แล้วสิ ปะเดินไปต่อ นี่เลยนะ ที่นี่เหรอ ที่เราต้องมาเดินทางไกล ไม่ใช่ไง เว้ยทำไมพุ่มไม้มันเยอะขนาดนี้อ่ะ เข้าไปกัน ปะเข้าไปกันเถอะ ฮะ นี่เหรอ อุโมงค์ พวกเราก็ ข้าม เราก็ไม่ต้องมุดแล้ว อันจะหัก นี่เราก็ข้ามมาตรงนี้ก็ได้อุ้ยง่ายแค่นี้ โอ้โห จีจี้ ให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ จีจี้ อะไร ไปอุ้มใครเนี่ย เพื่อนเนี่ย แม่ก็ชื่อว่าจีจี้ ฮะ ชื่อเหมือนกันเลย จีจี้อยู่สองคน มีอยู่สองคนแต่ชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ นี่ กูชื่อคิดแคท ส่วนกูชื่อโมจิ แล้วอีหัวสีน้ำเงินล่ะ กูชื่อฟ้า โอ้ย กูบวชก็ฟ้า มันก็นั่งสิ นั่งลงรางยางรถยนต์เก่าๆแก่ๆเท่าขี้หมา เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย นี่จีจี้ โมจิ มึงเห็น ฟ้ากับจีจี้ไหม ไม่เห็น เอ๊ะ แต่ไอคนนั้นมันไม่ได้ชื่อว่าไอคนที่มันอยู่กับข้างๆฟ้านั่นน่ะ ไอ้นั่นมันไม่ใช่ชื่อว่าจีจี้นะ ไอ้นั่นมันชื่อว่าเบน เบนก็หาย เบนหาย เบนหายกับฟ้า ทุกคนแล้วต้องไปเดินทางไหน อ้ากูหลงป่า มึงดูแผนที่ดีๆไหมมึงเป็นหัวหน้า กลุ่มนะ แต่เขามา พวกเรามาอยู่กลุ่มที่ พวกเราอยู่ฐานที่ 4ใช่ไหม พวกเราอยู่ฐานสุดท้ายทุกคน เราอยู่ฐานสุดท้าย พวกเราอยู่ฐานสุดท้ายพวกเราจะได้กลับแล้ว นี่เหรอ สะพานปีนเขา นี่เหรอฐานที่ 4ปีนเขาพระสุเมน อุ้ย นี่เหรอตำนานพระสุเมน โอ้ยกระโดดยาก โอ้ยโอ้ยจนกว่าจะปีนได้ มึงดูแผนที่สิ มึงได้เอาโทรศัพท์มาหรือเปล่า เอามาอยู่ เมื่อเราโทรหาอาจารย์สิ ไม่อะแถวนี้มันไม่มีเน็ตกูจะโทรได้ยังไงเนี่ยแล้วอาจารย์ก็หาย แล้วหายไปตั้ง3คนพวกเราเหลือแค่3คน อาจารย์หายเลยเฉย ตอนกลับมา ทุกคนพวกเราเร็วได้เจอกันว้ายมึงอย่ามากินคาเฟ่อะไรอีก มากินคาเฟ่อะไรอีกแล้วอาจารย์หายไปไหนอาจารย์หลงป่าแล้ว ตายแล้วพวกมึงอาจารย์หาย อาจารย์หาย อาจารย์พวกเราต้องไปเดินป่า เดินป่ากันแค่3คนมันก็น่ากลัวแล้ว พวกเราต้องไปตาม อาจารย์ให้ได้ พวกมึง ไปรออยู่ร้าน อื่นดีกว่า พวกมึง มาร้านนี้แหละเดี๋ยวค่อยตามหาอาจารย์วันพรุ่งนี้